กรมการพัฒนาชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน พช.น้ำยืน ตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา พช. เรียนผู้บังคับบัญชา วันที่ 29 ตุลาคม ปี 2564 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที นางสาวนันทพัฒน์ สุวรรณา พัฒนาการอำเภอน้ำยืน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา พช. ในพื้นที่อำเภอน้ำยืน ณ แปลงศูนย์เรียนรู้ระดับตำบล CLM พื้นที่ 15 ไร่ของนางจันทร์ศรี พันสว่าง หมู่ 2 ตำบลยาง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีเจ้าของแปลงโคกหนองนา พช. และนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบร่วมให้การต้อนรับในครั้งนี้ โอกาสนี้ นางสาวนันทพัฒน์ สุวรรณา พัฒนาการอำเภอน้ำยืน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน ได้มอบต้นรวงผึ้งให้กับเจ้าของแปลง เพื่อต้องการชูต้นรวงผึ้งให้เป็นกิมมิคของแปลง CLM ทุกแปลงในพื้นที่อำเภอน้ำยืน ซึ่งโดยเฉพาะต้นรวงผึ้งนั้นเป็นต้นไม้ประจำพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 เนื่องด้วยดอกรวงผึ้งมีสีเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ นอกจากนี้ท่านพัฒนาการอำเภอน้ำยืนยังได้พบปะกับเจ้าของแปลง และนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ โดยได้ให้กำลังใจและคำชี้แนะการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา พช. โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้นำไปสู่ความพอเพียง ที่สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ เพื่อจะได้เป็นจุดเรียนรู้วิถีชุมชนที่ประชาชนสามารถเข้ามาศึกษา และนำไปปรับใช้ในครัวเรือนในชุมชนใกล้เคียงต่อไป สถานีข่าวสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืนรายงาน